I'm just gonna film this quickly. You gonna come with me or you gonna stay? Okay. สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆผู้ติดตามลูกคุณหนู ยู เค ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันบริเวณด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์ British Museum นะคะ ท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะหนึ่งท่านด้วยกันนะคะ เดี๋ยวแชม Live สดแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นภาพบรรยากาศของบริเวณด้านหน้า British Museum นะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะนะคะ เข้ามาแล้วก็ทักทายกันนะคะ นี่คือด้านหน้าของ British Museum นะคะ เป็น museum หลักนะคะ museum สำคัญ museum ดังนะที่ทั่วโลกทุกคนต้องรู้จักนะคะพอดีเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปกันใน British Museum นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแชมมาดูงาน Exhibition ที่นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน จะให้ดูบรรยากาศคือตกใจมากค่ะท่านผู้ชมนะคะ คือเงียบมากปกติที่นี่ไม่เคยเงียบขนาดนี้นะคะ สถานการณ์ตอนนี้ก็คือเงียบอย่างที่เห็นนะคะท่านผู้ชมค่ะ ร้านค้าต่างๆ เนี่ยคือไม่มีลูกค้าเลยนะคะ ปิดตัวลงวันนี้มานะ อันนี้คือถนน Museum Street นะคะ ให้ดูร้านต่างๆ เนี่ยคือไม่มีคนค่ะ ลูกคงลูกค้าไม่มีนะคะ สถานการณ์มีความรู้สึกน่ากลัวมากค่ะ ไม่เคยเห็นลอนดอนที่แบบว่าเงียบเหงาขนาดนี้นะคะ พอดีวันนี้มาทานอ่ะเอ่อมาชม exhibition แล้วก็มาทานอาหารเกาหลีนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวก็นะคะฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ ไว้เดี๋ยวค่อยลงคลิปให้ดูพรุ่งนี้หรือกันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าไปชมเอ่อแป๊บนึงหันกล้องก่อน เดี๋ยวก็จะเข้าไปชมเอ่อนิทรรศการช่วงนี้เนี่ยใครที่อยู่ลอนดอนเนี่ยเออนะคะก็มีนิทรรศการหนึ่งซึ่งน่าสนใจชื่อว่าทันทรานะคะหรือว่าตันตระนะคะเป็นลัทธิหนึ่งนะคะที่มีความเกี่ยวข้องความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องเพศนะคะนำไปสู่การเอ่อสำเร็จนิพพานนะไว้เดี๋ยวรอแชมเอ่อรวบรวมนะคะเข้าไปชมนิทรรศการก่อนว่าเดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของลัทธิตันตระเนี่ยคือคือนิทรรศการเนี้ยจริง ๆ แล้วว่ามันจะต้องมันจะต้องเอ่อเปิดให้คนเข้าในช่วงของโควิดอะนะคะ แต่ว่าเนื่องด้วยโควิดมันถึงจึงทำให้ museum หลาย museum ได้ยืดระยะเวลาออกมา แต่ว่าเขาเปิดเป็นวันแรกอย่างเป็นทางการอาทิตย์ที่แล้ววันเนี้ยฉันได้มีโอกาส ก็เลยเดี๋ยวจะเข้าไปใน British Museum นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำคลิปแล้วก็จะเล่าถึงเรื่องของรีวิว exhibition นี้ดีกว่านะคะ น่าสนใจ น่าตื่นเต้นนะคะ โอเค ไปละ พาชมบรรยากาศแค่นี้แหละนะคะ รักทุกคนนะคะ Look after yourself ค่ะ บ๊ายบาย.